ฝรั่งมันชูนิ้วให้ผมนะครับผมเรียกว่านิ้วกลางแต่มันเป็นนิ้วโป้ง สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Sahudsanai MJ สำหรับวันนี้ก็มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวิ่งนะครับ ซึ่ง คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปแรกของช่องผมเลยก็คือ เป็นเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับ ตั้งใจทำนะครับทำ เป็นคลิปเปิดตัวของผมของช่องของผม มันก็ไม่เชิงว่ามันเป็นคลิปแรกของช่องผมคือมันมี 3-4 คลิปในช่องของผมแล้วนะครับทุกคนก็สามารถไปหา ดูกันได้นะครับดูย้อนหลังกันได้ ยังไงก่อนอื่นที่จะไปชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปวิ่งเราก็ต้องไปวอร์มก่อนนะครับ ตามมาเลย ปุ๊บโอ้โหตอนนี้เราก็วอร์มเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเอ้ยพูดผิด ก็หลังจากที่เราวอร์มเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเดินยืดกล้ามเนื้อร่างกายส่วนแขนกันก่อนเพื่อไม่ให้ตอนวิ่งเนี่ยมันจะกล้ามเนื้ออักเสบนะครับ ไปเลย ตอนนี้เราก็เดินยืด ขากันก่อนนะครับ เดินไปชิวๆไปดูธรรมชาติ ข้างบนนี่ก็จะเป็น ภูมิทัศน์แบบบนดอยครับป่าไม้ เหมือนผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ฝนมันเพิ่งตก เสร็จนะครับ ก่อนที่จะมาถ่ายทำ คือถ่ายทำตอนนี้ก็เกือบตอนเที่ยงคืนแล้วครับเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่เที่ยงคืน 3-4 โมงครับ ก็ตอนนี้เราก็เดิน วอร์มกล้ามเนื้อกันในซอยเล็กๆกันก่อนนะครับ ก็หลังจากที่เราวอร์มกันในนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปวิ่ง ถนนใหญ่ข้างนอกกันนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันท้าทายผมมากคือผมไม่ได้วิ่งมา หลายปีแล้วครับ เพิ่งมาเริ่มวิ่งวันนี้ เพราะว่า YouTube มันเป็นแรงผลักดันให้ผมมาทำคอนเทนต์นี้ บางคำพูดอาจจะติดๆขัดๆบ้างก็ขออภัยท่านผู้ชมทุกคนที่ดูเนี่ยนะครับ แต่อย่างน้อยผมก็คิดว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ สร้างแรงบันดาลใจสร้างความสุขให้ใครหลายๆคนได้นะครับ ก็ขอฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามเนี่ย โอ้โหมี24คนเอง น้อยมากเลยครับ ผมก็อยากให้ ทุกคนช่วยมาติดตามผม ผมอยาก จะได้สัก1 ล้านซับครับ ก่อนอื่นที่จะไปได้1 ล้านซับ ผมต้องผ่าน 1,000 ซับให้ได้ก่อนเพราะว่าผมมีคอนเทนต์ที่สัญญากับเพื่อน ของผมไว้นะครับว่าถ้าถึง 1,000 ซับเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะทำคอนเทนต์เดินขึ้นดอยสุเทพครับ รับรอง ทุกคนก็ ช่วยมาดูกันด้วยนะครับ ก็ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ย คือบรรยากาศมันดีมากครับหลังจากที่ฝนมันตกเสร็จผมก็เห็นแสงแดดนะครับตรงนู้นเลยโอ้โห มันเจิดจ้า มันเจิดจ้ามากทำให้ผมเนี่ยมีเปลวไฟ พร้อมที่จะวิ่ง ในระยะทางข้างหน้า ก็ตอนนี้มันก็ใกล้จะได้เวลาที่ผมจะวิ่งแล้วนะครับ โอ้ บรรยากาศดีมาก ถ้าใครอยากจะวิ่งก็แนะนำให้วิ่งนะครับไม่ควรที่จะ กินอะไรที่มันผิดวิธีเพราะอาจจะทำให้สุขภาพร่างกายเราเนี่ย มีอายุน้อยลง วิ่งคือเป็นทางออกเดียวสำหรับคนทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนผอมคนอ้วน ถ้าเราวิ่งอย่างสม่ำเสมอเนี่ยวันละ20ถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ทำให้สุขภาพเราดีครับ ก็ถึงเวลาที่ผมจะออกไปวิ่งแล้วนะครับก็ดูเส้นทางที่ผมจะวิ่งนะครับ มันช่าง ไกลเหลือเกิน แต่ผมก็จะวิ่งเท่าที่ผมวิ่งได้ครับ เพื่อให้สุขภาพของผมนะแข็งแรง
Trapping out the bando.
ตอนนี้นะครับผมก็จะเริ่มวิ่งออกตัวแล้วนะครับไปกันเลย
Fuck your squad. Bring it back.
จังหวะนี้ของมันต้องมานะครับ
Turn the bass up. Holy shit.
ก็ หลังจากที่วิ่งนะครับ เหนื่อยเหมือนกันตอนที่วิ่ง ไม่ได้วิ่งมานาน เหงื่อนี่ก็เต็มตัวเลย ถ้าใครชอบ ออกกำลังกายผมแนะนำว่า ให้ออกตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นดีกว่านะครับ คือบรรยากาศมันดี ยิ่งใครถ้า ชอบวิ่งบรรยากาศแบบบนดอยนะ ก็ควรหาที่มันแบบอากาศดีๆ อากาศบริสุทธิ์ ไม่มีใครที่อยากจะได้อากาศที่มันแย่ๆหรอกใช่ไหม เราก็ต้องหาอากาศดีๆไว้ ฝรั่งมันชูนิ้วให้ผมนะครับ นิ้วกลางแต่มันเป็นนิ้วโป้ง ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าทุกๆคนชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผม เพื่อที่จะติดตามช่องของผมด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดณจุดใดจุดหนึ่ง ก็ขออภัยด้วย ทุกคนก็สามารถแนะนำคอมเมนต์ได้นะครับว่า เอ้ย ตรงนู้นเสียงมันไม่ดัง ตรงนี้มัน ติดขัดยังไง ก็ ขอโทษด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอตัว จบเพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้าจะไปถ่ายทำที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามไว้ให้ดีนะครับ ขอบคุณครับ